สวัสดีครับ ช่วงนี้เนี่ยก็ผ่านมาแล้วนะครับกับการสอบสนามใหญ่ของพี่ม.6 ที่กำลังจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยนะครับและน้องม.5 หลายๆคนเนี่ยก็กำลังเริ่มเตรียมตัวเพื่อจะสอบเข้ามหาวิทยาลัยเหมือนกัน ก็เลยเอาเรื่องที่เป็นเรื่องที่พี่มองว่าสำคัญที่สุดในฟิสิกส์ม.ปลายมาอธิบายให้น้องฟังครับก็คือเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่น้องหลายๆคนเนี่ยเริ่มจะมีปัญหากับฟิสิกส์ คือถ้าเกิดเราเริ่มเรียนวิชาฟิสิกส์มาครับ เราจะผ่านเรื่องแรกมาก็คือเรื่องบทนำซึ่งหลายๆคนไม่มีปัญหาเพราะมันจะเป็นความจำซะส่วนใหญ่ เรื่องที่ 2 คือเรื่องการเคลื่อนที่แนวเส้นตรง ซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ถือว่าค่อนข้างง่ายระดับหนึ่งแต่จริงๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดแบบแทนสูตรออกข้อนะครับ แต่เรื่องที่เริ่มเป็นปัญหาสำหรับน้องหลายๆคนเนี่ยก็คือเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตัน เพราะว่ามันมีความซับซ้อนค่อนข้างมาก และมันเป็นพื้นฐานสำหรับการเรียนฟิสิกส์ในเรื่องถัดไป คราวนี้เราจะมาดูกันครับว่าถ้าเกิดเราเจอโจทย์แบบพื้นฐาน basic ง่ายๆอย่างข้อนี้วิธีการมองมันจะมองยังไงครับ มาดูกัน ข้อนี้เขาบอกว่าคล้องมวล 6 กิโลกรัมและ 10 กิโลกรัมไว้กับรอกเบาไร้แรงเสียดทานดังรูป อยากทราบว่าแรงตึงเชือกจะมีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ไม่มีการหลอกอะไรเลยครับ ก็คือให้มาตรงๆแล้วก็ถามตรงๆเลยว่าแรงตึงเชือกจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ น้องหลายคนปุ๊บมองเห็นข้อนี้ก็จะเริ่มตั้งสมการแรกขึ้นมาถูกไหมครับ ก็คือจะตั้งสมการเป็นซิกมา F Y เท่ากับ ma แล้วน้องก็แทนค่าถูกไหมบางคนก็อาจจะแทนเอา10ลบ6บ้างอะไรแบบนี้บ้าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนิวตันมันมีอะไรมากกว่านั้น เพราะว่าถ้าเกิดเรามองเรื่องนิวตันจริงๆอะครับ เรื่องนิวตันเนี่ยมันจะมองที่แรงเป็นหลักแล้วแรงเนี่ยมันเป็นปริมาณเชิงเวกเตอร์ ซึ่งพอมันเป็นเวกเตอร์ครับมันจะไม่เหมือนกับการบวกลบเลขธรรมดา วิธีการมันเลยจะซับซ้อนกว่าปกตินะครับ ซึ่งจริงๆแล้วข้อนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้พี่มองเนี่ยพี่จะเรียกมันว่าระบบคือการที่มวลมากกว่าหนึ่งก้อนครับเคลื่อนที่สัมพันธ์กันนั่นเอง คราวนี้เรามาดูกันก่อนครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่พี่อยากจะให้น้องโฟกัสสิ่งแรกคือไม่ใช่การตั้งสมการแต่การมองที่รูปที่เขาให้มาครับ รูปนี้น้องจะเห็นถูกไหมครับว่ามวล 10 กับมวล 6 กิโลกรัมเนี่ยกำลังคล้องผ่านรอกอยู่ อย่างแรกที่อยากให้น้องทำก็คืออยากให้น้องลองหลับตาแล้วลองนึกภาพดูว่า ถ้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง ๆ ลักษณะมันจะเป็นยังไง ลองคิดดูนะครับว่าจะเป็นยังไง ซึ่งพี่ค่อนข้างเชื่อครับว่าน้องทุกคนรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็คืออะไรครับ ก็คือมวล 10 กิโลกรัมเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ลงด้านล่างถูกไหมครับใช่ปะ10 จะเคลื่อนที่ลงและ 6 จะเคลื่อนที่ขึ้น อันนี้คือตามธรรมชาติเลยถูกไหมครับ ซึ่งเราจะได้ว่าลักษณะการคล้องแบบนี้เนี่ยเราจะได้ว่ามันจะเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน ซึ่งคำว่าพร้อมๆกันในที่นี้ก็คือถ้าสมมติพี่บอกว่า 10 เนี่ยเคลื่อนที่ได้เป็นระยะทาง 2 เมตร สมมติตกมาแถวๆนี้ นะครับ และได้ว่าตรงนี้ครับมีค่าเป็น 2 เมตร เราจะได้ว่า 6 ก็จะเคลื่อนที่มาตรงนี้ โดยระยะทางตรงนี้จะเป็น 2 เมตรเช่นเดียวกันถูกไหมครับ เวลาฟังพี่เนี่ยให้น้องคิดตามด้วยนะครับว่าสิ่งที่พี่พูดเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วฟิสิกส์มันคือเหตุการณ์จริงๆที่เหมือนกับเราสามารถเหมือนกับทดลองได้ในชีวิตจริงๆเลยครับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคล้องมวล10กับมวล6มันจะเป็นยังไงทันพี่ไหมครับ ซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเกิดระยะทางมันสัมพันธ์กันแปลว่าเมื่อกี้พี่พูดไปแล้วถูกไหมครับว่า10มันเคลื่อนที่ลงมา2เมตร6มันจะเคลื่อนที่ขึ้นไป2เมตร เราจะได้ว่าอัตราเร็วก็จะสัมพันธ์กันด้วย ก็คือถ้าเกิด10มีอัตราเร็วเท่าไหร่ 6 ก็จะมีอัตราเร็วเท่านั้น และสุดท้ายแล้วก็คือปริมาณอีกปริมาณหนึ่งก็คืออัตราเร่งก็จะสัมพันธ์กันครับทำไมพี่พูดถึงคำว่าอัตราเร่งพี่ไม่พูดคำว่าความเร่งเพราะว่าถ้าเกิดเรามองจริงๆเราจะได้ว่าทิศทางการเคลื่อนที่มันแตกต่างกันถูกปะเราจะได้ว่าถ้าเกิด10เคลื่อนที่ลง6มันจะเคลื่อนที่ขึ้นซึ่งมันจะส่งผลต่อทั้งความเร็วและก็ความเร่งที่มันเกิดขึ้นเลยทันทีไหมครับซึ่งไอ้ความเร่งเนี่ยแหละครับเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในเรื่องของกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันเลยดังนั้นสิ่งแรกที่น้องควรจะทำครับคือน้องควรจะเขียนขึ้นมาก่อนว่าแล้วทิศทางความเร่งของมวลทั้งสองก้อนเนี่ยมันเป็นยังไงไม่จำเป็นต้องรู้ค่าครับเราเขียนลงมาก่อนว่าความเร่งมันจะเป็นยังไงซึ่งพี่จะได้ว่าไงครับซึ่งพี่จะได้ว่าทิศทางความเร่งที่เกิดขึ้นก็คือชัดเจนอยู่แล้วถูกไหมครับว่า10ต้องเคลื่อนที่ลงและ6ต้องเคลื่อนที่ขึ้นอ่ะพี่ใส่แบบนี้ก่อนเลยปึ๊บ ด้วยความเร่ง A และ10ก็เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง A เช่นเดียวกันซึ่งเรารู้ไว้ก่อนนะครับว่า A ตัวนี้คือตัวเดียวกันแปลว่าถ้าสมมติพี่บอกว่า10เนี่ยเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง5 6ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง5เช่นเดียวกันโอเคไหมครับฟังดีๆนะเพราะว่าเมื่อกี้พี่บอกว่าขนาดมันเท่ากันแต่ทิศทางมันไม่เหมือนกันถูกไหมครับแต่พี่บอกว่าขนาดของมันอย่างเมื่อกี้พี่พูดว่า10เคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง5 6ก็จะเคลื่อนที่ขึ้นด้วยความเร่ง5นั่นเองสิ่งต่อมาครับเราต้องเขียนแรงลงไปว่าแรงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีแรงอะไรบ้างแต่น้องสังเกตถูกไหมครับว่าในข้อนี้เนี่ยมันมีมวล2ก้อนคือมวล10กิโลกรัมกับมวล6กิโลกรัมถูกปะดังนั้นพี่แนะนำนะครับว่าให้เอามวล1ก้อนก็คือก้อนอะไรก็ได้ครับออกไปเขียนด้านนอกเพราะอะไรครับน้องบางคนบอกว่าเอ้ยเราก็เขียนลงไป10ก็เขียนลงไปเลย6ก็เขียนลงไปเลยทำไมต้องทำให้ยุ่งยากด้วยเหตุผลเพราะว่าเวลาเรามองมวลที่มันเป็นระบบแบบนี้ครับก็คือลักษณะที่มันต่อพ่วงกันแบบนี้เนี่ยเราจะได้ว่ามันจะมีแรงแรงนึงครับที่มันเกิดขึ้นทั้งคู่และเป็นแรงเดียวกันเห็นไหมครับถ้าเราเขียนลงไปเนี่ยเรางงแน่นอนเดี๋ยวเราลองดูพี่เขียนให้เล่นๆแล้วกันนะครับเราจะได้ว่าถ้าเกิดเราเขียนแรงลงไปสมมติเขียนแรงของ10มันจะมี mg กับมันจะมีแรงตึงเชือกแบบนี้ ถูกไหมถ้าเกิดพี่เขียนของ6มันก็จะมี mg และมันก็จะมีแรงตึงเชือกแบบนี้ซึ่งจริง mg คนละตัวกันนะครับซึ่งน้องหลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยนี่ก็ T ถูกปะนี่ก็ T ถูกปะนะครับและนี่ก็ T ถูกปะเฮ้ยมันหักล้างกันได้หรือเปล่าอันนี้ครับจะเป็นจุดที่น้องงงมากนั้นพี่แนะนำนะครับเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับลดความสงสัยลดความงงลงนะครับเราดึงมวลก้อนหนึ่งไปเขียนด้านนอกนั้นสิ่งที่พี่ทำก็คือพี่จะเขียนมวลก้อน6อะครับแรงมวลก้อน6เนี่ยพี่จะเขียนลงไปในนี้เลยพี่แรงเงาให้น้องเห็นชัดๆนะครับทำค่อนข้างละเอียดจริงๆน้องอย่ามองว่าข้อนี้ง่ายนะจริงๆข้อนี้มันมีวิธีการทำชัดเจนว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับซึ่งจริงมันจะมีวิธีการที่ง่ายกว่านั้นแต่ว่าพี่อยากจะให้มองว่าเราเนี่ยไม่อยากให้ทำวิธีที่ง่ายคือไม่อยากให้ตั้งสมการแล้วแทนเลยในนี้เพราะว่ามันจะมีจุดที่มันมีโอกาสผิดค่อนข้างสูงด้วยโอเคไหมครับเราลองทำวิธีตรงๆกันดูเนาะสำหรับน้องม.5 หรือน้องม.4 บางคนที่กำลังจะขึ้นม.4 มาแล้วมาเริ่มเรียนเรื่องนิวตันนะครับอยากจะให้เริ่มจากวิธีตรงๆจริงๆว่ามันทำยังไงก่อนนะครับซึ่งเราจะได้ว่าถ้าเกิดเรามองที่มวล6มันก็จะมีแรง2แรงปะก็คือแบบนี้ นะครับก็คือแรงขึ้น1แรงแรงตึงเชือกนะครับแรงตึงเชือกวิธีการมองง่ายๆเลยก็คือจะมีทิศทางตามแนวเส้นเชือกพุ่งออกจากวัตถุนั่นเองก็เลยเป็นทิศทางขึ้นแบบนี้นะครับอีกแรงหนึ่งคือ mg หรือว่าน้ำหนักของมันนั่นเองใช่ไหมครับแต่ว่ามวล10เนี่ยขอให้ดึงออกไปด้านนอกเนาะพี่ก็เลยจะดึงมาเขียนตรงนี้ครับ อันนี้เลยนะครับอันนี้คือ10เนาะ ซึ่งจะได้ว่า10ก็คือมีเหมือนกันเลยครับก็คือมี2แรงเหมือนกันถูกไหมครับก็คือแรงตึงเชือกทิศทางขึ้นแล้วก็แรง mg หรือน้ำหนักของมันเนี่ยทิศทางลงนั่นเองนะครับ ซึ่งแรงตึงเชือกเป็นแรงเดียวกันเพราะมันเป็นเชือกเส้นเดียวกันเนาะแต่ว่าตัวนี้มันคือคนละตัวกันพี่ก็ใส่เป็น m ดัดคูณ g ละกันและอย่าลืมสิ่งสำคัญครับใส่ทิศทางความเร่งด้วยว่า10ต้องเคลื่อนที่ลงด้วยความเร่ง นะครับตามทันอยู่เนาะสิ่งต่อมาครับพอเราเขียนแรงเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บหน้าที่ต่อมาคือเราตั้งสมการครับและอย่าลืมว่าเราจะได้ว่าไอ้ความเร่งตัวเนี้ยมันมีขนาดเท่ากันซึ่งคำว่าขนาดก็คือมีตัวเลขเท่ากันแต่ทิศทางไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับสิ่งต่อมาตั้งสมการแล้วมองทีละก้อนครับพี่เริ่มต้นจากมองก้อน6ก่อนละกันเนาะ จะได้ว่าอะไรครับจะได้ว่ามองในแนวแกน y เพราะแรงมันเกิดในแนวแกน y ถูกปะก็จะเป็นซิกมา fy เท่ากับ ma นะครับเราจะได้ว่ามันมีแรง2แรงถูกปะซึ่งน้องหลายๆคนใช้วิธีการจำนะครับว่าเฮ้ยต้องเป็น t ลบ mg ต้องเป็น mg ลบ t ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าดูจริงๆเราไม่จำเป็นต้องจำเลยครับเพราะอะไรเพราะว่าเราจะดูที่พระเอกของเราครับคือความเร่งตัวนี้ เราจะได้ว่าแรงที่มีทิศทางตามความเร่งต้องชนะแรงที่มีทิศทางตรงข้ามเสมออย่างน้องจะเห็นถูกไหมครับว่าทิศทางของแรง T กับแรงความเร่งเนี่ยมันมีทิศทางเดียวกันเราจะให้ T ครับเป็นแรงที่เป็นบวกเสมอก็คือตามทิศทางความเร่งเลยซึ่งมันจะตรงข้ามกันกับมวลก้อน10เพราะมวลก้อน10เนี่ยทิศทางความเร่งมันเป็นลงเห็นไหมครับ เราจะได้ว่า mg จะชนะ T อันนี้คือวิธีการมองนะครับไม่ต้องจำเราเลยจะได้ว่าอะไรครับเราเลยจะได้ว่าถ้าเป็นในกรณีของมองมวล6กิโลกรัมเนาะก็เลยจะเป็น T ลบ mg จะเท่ากับ m แล้วก็คูณด้วย a ทันพี่ไหมครับพี่ไม่ใส่ทิศทางแล้วเพราะว่าอันนี้ก็คือพี่แทนค่าเรียบร้อยแล้วถูกไหมครับรู้อะไรใส่ไปให้หมดในข้อนี้นะครับขอให้ใช้ g เป็น10ไปละกันเพื่อความง่ายในการคำนวณนะครับเราจะได้ว่าอะไรครับเราจะได้ว่ามันจะเป็น t นะครับแล้วก็ลบด้วย6คูณ10ก็เป็น60ไปเลยเนาะ จะเท่ากับมวลก็คือมวลของก้อน6กิโลกรัมนะครับก็คือเป็น6แล้วก็คูณ a เข้าไปทันที่ไหมครับสิ่งต่อมาก็คือไปมองของมวลก้อน10กิโลกรัมบ้างนะครับก็จะได้ว่า ถ้ามองเป็น10กิโลกรัมวิธีการเหมือนเดิมครับก็คือซิกมา fy เท่ากับ ma เหมือนเดิมแต่คราวนี้เนี่ยก็คือดูตามความเร่งถูกไหมครับเราจะได้ทิศทางลงต้องชนะทิศทางขึ้นถูกไหมครับก็เลยจะเป็น mg นะครับลบ t จะเท่ากับ m แล้วก็คูณ a เข้าไปถูกไหมครับไม่ต้องใส่หัวเวกเตอร์แล้วเนาะสิ่งต่อมาก็คือแทนค่าครับมันก็จะเป็น100นะครับลบด้วยแรงตึงเชือกจะเท่ากับมวลก็คือตอนนี้เรามองมวลก็10กิโลกรัมเนาะก็เป็น10แล้วก็คูณความเร่งเข้าไป สิ่งที่อยากจะให้น้องมองครับสิ่งต่อมาก็คือเราจะติดตัวแปรอยู่2ตัวแปรทั้ง2สมการเลยก็คือติดตัวแปรของแรงตึงเชือกกับตัวแปรของความเร่งนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรครับสิ่งที่โจทย์ถามคือแรงตึงเชือกจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ถูกไหมครับเราก็ทำการกำจัดไอ้ตัวความเร่งทิ้งซะวิธีการกำจัดก็คือการแก้สมการมีหลายวิธีมากครับก็แล้วแต่จะแก้แล้วกันเนาะแต่สิ่งที่พี่ทำอย่างนี้ครับ น้องไม่จำเป็นต้องทำเหมือนพี่ก็ได้เนาะแต่ว่าสุดท้ายคำตอบต้องตรงกันถ้าเกิดน้องแก้สมการถูกนะครับพี่ย้าย6ลงมาหารตรงนี้ นะครับพี่ย้าย10ลงมาหารตรงนี้ นะครับจากนั้นน้องจะเห็นถูกไหมครับว่าฝั่งทางด้านขวาของสมการมันเป็น a เดียวทั้งคู่แล้วถูกปะแสดงว่า a 2ตัวนี้เป็น a ตัวเดียวกันแสดงว่าพี่สามารถจับก้อนนี้กับก้อนนี้เท่ากันได้เลยถูกไหมครับฐานที่ว่าก็เลยจะได้ว่าให้สมการนี้เป็นสมการที่1และสมการนี้เป็นสมการที่2พี่จับสมการที่1เท่ากับสมการที่2นะครับพี่จะได้ว่าอะไรครับพี่จะได้ว่า t ลบ60แล้วก็ส่วนด้วย6นะครับจะมีค่าเท่ากับ100ลบ t แล้วก็ส่วนด้วย10จากนั้นพี่ก็แก้สมการก็คูณไขว้เลยนะครับก็จะได้ว่าไงครับก็จะได้ว่า ตัวนี้ตัดเอาแม่2ตัดก่อนนะครับ3แล้วก็5จากนั้นคูณไขว้นะคูณไขว้ก็คือเอา3ขึ้นมาคูณฝั่งนี้แล้วก็เอา5ขึ้นมาคูณฝั่งนี้นะครับมันจะได้เป็นด้วยความรวดเร็วนะครับก็คือ 5t ลบด้วย300จะเท่ากับ300แล้วก็ลบด้วย 3t น้องบางคนบ้าจี้บ้าจี้ยังไงครับบ้าจี้คือเอา300ตัดกันครับซึ่งตัดได้ปะ ไม่ได้นะเพราะอะไรครับเพราะว่าไอ้300ตัวนี้เนี่ยมันฝั่งเป็นลบฝั่งเป็นบวกนะครับต้องย้ายมาบวกกันนะครับโอเคปะก็จะได้ว่าอะไรครับขอเลื่อนขึ้นนิดนึงเนาะก็จะได้ว่าย้ายข้างนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเอา t อยู่ด้วยกันแล้วเอาตัวเลขไปอยู่ด้วยกันเนาะก็จะได้เป็น 8t ของเราจะมีค่าเท่ากับ600นะครับก็คือ300บวก300นั่นเองนะครับขอแก้6นิดนึงเนาะก็เป็น600นะครับสุดท้ายแล้วเราจะได้แรงตึงเชือกออกมาอยู่ที่เท่าไหร่ออกมาอยู่ที่600แล้วก็หารด้วย8นะครับคิดเลขนิดนึงแล้วกันนะครับคิดเลขนิดนึงแล้วกันเนาะก็จะได้ว่าเอาแม่4ตัดก่อนเลย4 2 6 4 2 8 4ไม่4 2 6อย่าพลาดเนาะแล้วก็150นะครับก็เลยจะได้ว่าแรงตึงเชือกของเราเนี่ยมันจะอยู่ที่75ครับ ก็คือ150หาร2ก็อยู่ที่75นิวตันจบสำหรับข้อนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นเลยถูกไหมครับว่าข้อนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเหมือนจะไม่ยากนะถูกปะมันเหมือนจะไม่ยากเลยถูกปะแต่ว่าพอทำจริงๆเนี่ยน้องต้องแม่นระดับหนึ่งว่าวิธีการเขียนแรงต้องเขียนยังไงคือบางคนขึ้นมาก็ตั้งสมการเลยถามว่าผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะครับแต่ว่าน้องมั่นใจได้ยังไงว่าน้องจะสามารถแทนค่าทุกอย่างได้ถูกต้องทันที่ปะเพราะว่าอย่างที่พี่บอกมันมีหลายอย่างมากที่น้องต้องเลือก1จาก2เช่น1เลยคือ t ลบ mg หรือว่า mg ลบ t ถ้าน้องไม่เขียนแรงน้องไม่เขียนความเร่งน้องก็ไม่มีทางรู้ว่าใครจะชนะใครหรือว่าบางครั้งครับบางคนได้สูตรสำเร็จแบบหนึ่งมาเลยพี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับอันนี้สูตรสำเร็จซึ่งถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ถ้าเราแม่นพอเพราะถ้าเกิดเราไม่แม่นมีปัญหาแน่นอนครับสูตรลัดที่เขาชอบใช้กันคือแบบนี้ครับคือเป็นซิกมา F เท่ากับ ma จากนั้นสิ่งต่อมาเขาทำไงครับเขาเอามวลมาลบกันเลยครับก็คือเอา10ลบด้วย6เลยเป็นแบบนี้ แล้วก็คูณด้วย g นะครับซึ่งจริงๆแล้วความหมายที่อาจารย์หลายๆคนเขาอธิบายซึ่งไม่ได้บอกว่าผิดนะครับแต่ว่ามันเป็นความจำอะแล้วข้อสอบที่มันเป็นความจำอะครับถ้าเกิดพลิกแพลงข้อสอบนิดเดียวเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนทุกอย่างได้หมดเลยอะก็คือมันมีเงื่อนไขในการใช้งานอยู่ถูกไหมครับจากนั้นสิ่งต่อมาก็คือเวลาคิดมวลนะครับเวลาคิดมวลเนี่ยเราจะได้ว่าต้องคิดมวลรวมกันเพราะมวลทั้งสองก้อนกำลังเคลื่อนที่ก็ต้องเป็น10บวก6แล้วก็คูณ a เข้าไปแบบนี้ ซึ่งคำตอบก็จะเท่ากันแต่อย่างที่พี่บอกครับจะได้ว่าเฮ้ยไอ้2อันนี้ลบกันเอา10ลบ6หรือเอา6ลบ10ล่ะหรือแบบนี้เฮ้ยเอามวลบวกกันจะถูกหรอหรือว่าเอามวลลบกันดีหรือเอามวลคูณกันดีคือพอมันเป็นความจำอะครับมันชอบมีปัญหาว่าเฮ้ยความจำเราถูกหรือเปล่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเข้าใจอย่างนี้ครับก็คือพี่ใช้ความเข้าใจในการทำเขียนแรงพี่ก็เขียนตามสิ่งที่พี่เข้าใจนะครับแล้วก็แทนค่าถูกป่ะดังนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราใช้ความเข้าใจในการทำโอกาสมันจะผิดน้อยกว่าซึ่งถ้าเป็นวิธีเมื่อกี้นะครับพี่ขอเขียนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะน้องจะได้เห็นภาพมากขึ้นนะครับมันจะเป็นซิกมา Fy เท่ากับ ma เนาะ มันจะเป็น10ลบ6คูณ g นะครับจะเท่ากับ10บวก6แล้วก็คูณ a ถูกป่ะซึ่งเราจะเห็นว่าเราจะสามารถแก้สมการออกมาได้ทันทีในสมการเดียวคือได้ความเร่งมาแต่น้องเห็นไหมว่าโจทย์ข้อนี้ถามอะไร ข้อนี้ถามแรงตึงเชือก คำถามคือแล้วทำยังไงอะถ้าเกิดน้องไม่เขียนแรงน้องก็หาแรงตึงเชือกไม่ได้อยู่ดีนั้นสุดท้ายแล้วอะครับข้อนี้คือเขาถามแรงตึงเชือกดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องไปนั่งเขียนแรงอยู่ดีเพื่อดูว่าแรงไหนมันเป็นยังไงแล้วแทนความเร่งออกมาเพื่อหาแรงตึงเชือกอยู่ดีอะครับดังนั้นเนี่ยคือถามว่าวิธีสั้นดีไหมถ้าเกิดวิธีสั้นแล้วมันใช้ได้พี่บอกเลยครับดีแต่ถ้ามันมีเงื่อนไขเยอะหรือมันมีความจำเยอะพี่แนะนำนะครับว่าให้น้องเข้าใจมันจะง่ายกว่าและมันจะช่วยเราให้เรียนฟิสิกส์ได้ดีขึ้นโอเคอันนี้ก็คือจบสำหรับฟิสิกส์วันละข้อวันนี้แล้วนะครับก็ฝากน้องๆนะครับแชร์ข้อนี้ถ้าเกิดน้องๆเห็นว่ามันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆน้องนะครับหรือว่าอาจจะ challenge เพื่อนๆน้องมาลองทำดูก็ได้ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆน้องทำเนี่ยมันจะมีวิธีการทำยังไงเราจะได้เห็นว่าจุดบอดของเราหรือจุดบอดของเพื่อนเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องฟิสิกส์ทีละบรรทัดด้วยนะครับแล้วเจอกันครั้งหน้าครับ